สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จิ๊บค่ะ
วัน จุ๊บค่ะวันนี้มาเปิดถุงช็อปพร้อมกัน วันนี้เป็นวิดีโอขี้เห่อค่ะ แต่ว่ามาเห่อพร้อมกัน อันนี้มาจากว่าไม่ได้ซื้อจุ๊บไม่ได้ซื้ออะไรเยอะเท่าไหร่
ใช่
ก็เลยเอาแบบของจิ๊บมาด้วยยายนี่จะเยอะนิดนึง
สาวนักช็อปค่ะ
วันนี้ของเยอะมาก โอเค เราเริ่มกันเลยไหมจากเสื้อผ้าเดี๋ยวจุ๊บจะประเดิมก่อนเลย แต่ว่ามีไม่เยอะค่ะ ก็เลยขอบอกก่อนว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราสลับกันด้วยว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้ถุงที่หน้าตาเหมือนถุงขยะอันนี้ คือถุงร้านซาร่าค่ะ คือตอนนี้มีซาร่า Mid Year sale เนาะ น่าจะรู้กันที่พารากอนที่ซาร่าทุกสาขาค่ะเซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างนี้ก็มีเนาะ
ใช่
ก็คือไปซื้อมาก็ที่อยากได้ก็คือไปเลงมาแล้วค่ะ มันจะเป็นเดนิมที่เป็นกางเกงขาสั้น
ให้ชี้เลย
หน้าตาเยี่ยงนี้ อันนี้ใส่ไปแล้วครั้งหนึ่ง
อ่ะ ตอบให้
มันจะเป็นยีนยืดยืดนิดนึงอะแต่จริงๆแล้ววันนั้นที่ไปอะมันก็ไม่ได้ลดเยอะอะมันลดจากประมาณ1,500เหลือ1,100อะไรอย่างเงี้ย คือลดแค่แบบอย่างละ200-300จุงไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรที่มันจะลดแบบ80 50อะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นมีเลย มันก็ลดแค่ 20 30อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ก็ ลด100 200อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรประมาณนี้ซึ่งแบบแต่ว่าตัวเนี้ยอยากได้อยู่แล้วไง แล้วคราวนี้พอตอนที่ไปดูอ่ะเขาบอกว่าอีก2วันมันจะมี mid year sale นะเราก็ ตัวเนี้ยมันลดเราก็เลยรอไงแต่มันก็ลดไม่เยอะลดไป200-300เองสำหรับกางเกงขาสั้น แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจากซาร่าค่ะ ตัวนี้เป็นเข็มขัด
ที่จริงเราไปพร้อมกันนะแต่เขาไม่ได้อะไร
คือจริงๆแล้วไปมันเป็นแขนขาของกันละกันนะมันต้องไปด้วยกันไม่งั้นจะแบบ
<laughs> ต้องไปช็อปด้วยกัน
เรื่องไม่ถูกคนนึงไม่ไปจะแขนขาดขาขาดแต่เรื่องไม่ถูก อันนี้เป็นเข็มขัดหนังของซาร่าค่ะ มันจะเป็นลายฉลุฉลุ
แต่นี้ลดแล้วถูกมากนะ
อย่างนี้
คือหนังดีอะ
ไม่หรอกแต่ว่ามันแบบจริงๆราคาเต็มมันไม่ได้แพงไง
ราคาเต็มเท่าไหร่
มันน่าจะสัก590เขาไม่เขียนราคาเต็มอะไรประมาณนี้แต่ว่าอันนี้มันลดเหลือ390 บาท เห็นไหมเห็นไหมอันนี้
ก็โอเคนะใส่กางเกงยีนซีดเลยก็พอได้อยู่
เตรดก็สวยดีจุ๊บคือซื้อเข็มขัดเส้นบางๆมาแบบประมาณว่าเวลากางเกงหรือว่ากระโปรงหลวมอย่างนี้ค่ะ โอเคหมดแล้วสำหรับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของจุ๊บเดี๋ยวดูของจิ๊บบ้างเยอะอยู่
อ๋อ เสื้อผ้าใช่ไหม
เอาเสื้อผ้าก่อน
โอเคนี่เขามีค่ะตรงนี้ลีนาลาวที่แดนค่ะ
อันนี้ชอบอะไรที่มันเวอร์เวอร์
ค่ะลีนาลาวตัวนี้ไม่ลดแหละเขาซื้อตอนไม่ลดราคาไหนดูซิแกะก่อนนี่ยังไม่ได้แกะ ไม่
แกะสแลง
ปึ๊บ นี่
ถุงมันน่ารักดีนะข้างในเนี่ยดูดีข้างในเป็นแบบ
เสื้อผ้ายี่ห้อนี้นะแพงเขาว่าแพงแต่เขาก็ชอบอ่ะค่อนข้างแพงเลยทีเดียวอยากจะรอมันลดเกินแต่ลดทีไรไม่เหลือไซส์ดิฉันเลยแต่ตัวเล็กอ่ะร้านนี้ตัวเล็กที่ใส่ไม่ค่อยได้มันได้ต้องรีบซื้อมารุ่นนี้ตัวใหญ่มากนี่เขาก็จะมีห่อพลาสติกอีกทีใช่ไหมเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเป็น
แบรนด์ ลายการ์ตูน นี่รุ่นเนี้ยตัวใหญ่
tank top นะเป็น tank top แต่ว่าเขาชอบเรียกว่าคอเซ็ต เป็นลักษณะนี้ตัวสั้นเล็กนิดเดียว
มีสาย
มีสายอย่างนี้ที่ตอนนี้เขาคิดการน่ะที่จะใส่สั้นๆแล้วก็ใส่กระโปรงเอวสูงนิดนึงแล้วก็โชว์เนื้อนิดหน่อยอย่างเงี้ยที่จริงเขาอ้วนแต่เขามั่นนะเขาชอบ
เขาอ้วนแต่เขามัน
เขามีสายรองแล้ว
ข้างหลังเป็นยืดยืด
ข้างหลังเป็นยืดเป็นสม็อกสามารถ
ถ้าไม่ยืดก็ไม่ได้นะ
ถ้าไม่ยืดจะใส่ไม่ได้นะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันมีสองสีค่ะที่ไปซื้อมีสีม่วงกับสีน้ำเงินแต่ว่าเผอิญกระโปรงที่จิ๊บจะใส่มันเป็นสีแดงคิดว่าน้ำเงินมันน่าจะเข้ากับแดงมากกว่าเขาซื้อไซส์อะไรมานะเขาจำไม่ได้ละอ๋อไซส์
<laughs> มันจะตัวเล็กมาก
M
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ราคาเหรอ1,190มาเดี๋ยวเขาทาบให้ดูไหม
นี่
1190
1190เห็นไหมแต่ว่าอันนี้ลดปะ
ไม่ลด อ๋อแต่เขาใช้เขาไปยืมคุณป้าข้างๆที่มีบัตรไมค์การ์ดลด
ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ไม่รู้จักกันมาก่อนดิฉันก็ไปยืมมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
<laughs> ฉันก็วิ่งไปขอยืม
นี่อย่างนี้อย่างนี้ ไปขอยืมเขาลด 10% นะคะ
ไม่สนใจอะไรแค่ฉันต้องการจะลด
ลดนิดหน่อย <laughs> ถูกต้อง
อะไรประมาณนี้
ก็คือเราก็ร่วมกันนะคะสาวนักช็อปแล้ววันนี้ก็เห็นว่าเขาลดได้เราก็คุณพี่หนูขอยืมหน่อยนะขอลดด้วยก็ได้ลดมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็สวยดีนะ
แล้วตัวนี้น่ารักนะเขาชอบแต่ยังไม่ได้ลองใส่หมายถึงว่าใส่ออกไปข้างนอกแต่ว่ามีถ่ายรูปไปแล้วเดี๋ยวเอารูปให้ดูข้างหลังเนาะอ่ะต่อไปอะไรอีกไหนดูซิใครให้เขาก่อนไหม
มีอีกปะ
เสื้อผ้าหมดแล้วอ่ะ
อย่างอื่นก็ได้
งั้นขอเป็นเครื่องสำอางแล้วกันนะ แม็ก สาวกแม็กดิฉันค่ะก็คืออันนี้ซื้อ2ที่ก็คือซื้อที่พารากอนก่อนก็คือได้ลดอยู่แล้วเป็น 10% ของแพลตินัมนะคะแพลตินัมคลับแล้วก็อีกอันนึงก็คือไปแอบไปงานมาแต่เขาขอดูที่พารากอนก่อนพารากอนเขาซื้อลิปสติกอันใหม่แหละนี่ค่ะ สี ดูโบเนต ค่ะ
ทีนี้
นี่ที่ทาอยู่
ที่ทาอยู่
ที่จริงมันจะออกเป็น dark red นะคะก็คือค่อนข้างจะเข้มนิดนึงนะคะสีจะแบบเลือดๆนิดนึงอะไรเงี้ยเป็นเนื้อ amplify ใช้ก็โอเค
ทิปใช้ลิปแม็กได้นะไม่ค่อยแพ้แต่ว่าจุ๊บไม่ค่อย work อะจุ๊บก็เลยไม่ได้มีลิปแม็กมากมายอะไรเงี้ยไม่มี
ชอบ ไม่ค่อยแพ้ สีนี้เกิดอยากได้เพราะว่า ไม่รู้ทำไมอยู่ดีก็อยากได้ลิปสติกสักแท่งก็เลยลองไปเดินเดินดูก็สีนี้ก็โอเคชอบค่ะสีแดงอย่างนี้
แงะแกะให้ดู
มาแกะเธอแกะ
ดูบอนเน็ตนะคะ
ดูวันเน็ตเดี๋ยวไว้ถ่ายรูปแล้วรีวิวให้ดูอีกทีนึง
เห็นไหมมันอาจจะไม่โฟกัส
ไม่เห็น
ดูข้างในเลยแล้วกัน
อะไรหรอ
จึน นี่
เป็นอย่างนี้ Amplify เนื้อ
สีนี้ เป็นสีนี้ทาแล้ว
ใช้ง่ายค่ะใช้แก้มสีส้มๆนะคะ
อย่างนี้
หรือว่าสีแดงของนาโมเนียก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันแบบออกพลัมๆนิดนึง
พี่ก็บอกว่าให้แต่งหน้า matte นิดนึงแล้วก็แบบตาสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยทาอันนี้มันจะได้ดูไม่เยอะเกินไป
สวยคลาสสิก
ไม่แก่แม่บ้าเกินไป
สวยคลาสสิกโอเค
เป็นการ สวยคลาสสิกสำหรับสีแดง
ต่อไป อันนี้เมื่อวาน
ไปต่อคิว
ไป ไม่เมื่อวานไม่มีคิวแล้วเพราะเขาซื้อกันไปหมดแล้วดิฉันไปเก็บตามทีหลังเพราะว่าวันที่ไปต่อคิวอ่ะไม่รู้เรื่องว่าเขาไปต่อกัน
แม็กสยามเซ็นที่เขาลดกันละ
ก็เข้าไปถึงก็มันมีลด 70% อยู่มุมเล็กๆมุมหนึ่งได้อายแชโดว์มา1อัน
โอเค อ่ะอวด
นี่อันนี้อายแชโดว์
ชื่อว่าสี Double Feature 8
ค่ะเป็น Duo Eyeshadow ค่ะราคาเต็มมัน 1,190 บาทลด 70% เหลือ314มั้งถ้าจิ๊บจำไม่ผิดเมื่อวาน
มันก็ไม่นานนะมันผลิตเดือน5 ปีที่แล้ว
ไม่นานเขาบอกว่าเป็นคอลเลกชัน2คอลเลกชันที่แล้วเองเงี้ยก็เลยโอ้โหแบบลดเหรอลดเหรอฉันขอซื้อละกันอะไรเงี้ยเป็นสีส้มกับอันนี้จะม่วง
สีส้มกับ ม่วง
ม่วงอมน้ำเงินนิดๆเงี้ยค่ะเวลาใช้ก็ blend คู่กันหัวตาหางตาอย่างนี้
สวยดีนะ
เนื้ออันนี้จะเป็นค่อนข้างออก satin matte นิดๆนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น shimmer หน่อยๆยังมีอยู่นะเพื่อนๆถ้าใครจะไปซื้อรีบไปซื้อได้
เหลือเท่าไหร่นะ
300 กว่าบาทอะ2 สี 300 ตกสีละ
แล้วมันมีอะไรน่าซื้ออีกปะเมื่อวานไม่ได้ไป
150แล้วก็ที่เห็นยังที่เห็นที่แบบ70นะก็ยังมีอย่างเงี้ยอีกอันนึงเป็นสีเขียวกับทองแล้วก็มี เซต pigment แวบๆที่มันเป็นอวกาศอันที่แล้วอ่ะอันนั้นก็ลด 70% ที่มันเหมือนขวดยาบิดๆไล่ๆขึ้นไปอ่ะ
Pigment กระปุกน้อยๆ ใครอยากได้ pigment แม็กก็ไปลองดูนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นสีครบไง
ใช่มันเหลือน้อยแล้วแต่เขาบอกว่าจะมีของมาลงอีกทีวันที่8ซึ่งวันนั้นดิฉันจะต้องไปเล็งแน่นอน
ให้แห่แหนกันไปดูไปเจอกันได้ที่นั่น
ไปดูได้อ่ะของเธอมีอะไร
โอเคอีกอย่างหนึ่งจะเป็น
เก็บก่อนเก็บ
ซื้อมาจากพารากอนค่ะเป็น ที่รัดผม
ยางรัดผมนะฮะ
เป็นโดนัทอย่างเนี้ยแต่ว่ามันมีโบอย่างเงี้ยเราชอบอันเนี้ย แล้วเวลารวบไปมันก็จะมีโบแปะอยู่ตรงเนี้ยแบบว่าอาจจะดูติงตองอะแต่ว่าฉันชอบแล้วก็แบบเวลารวบไปมันเป็นโบอันใหญ่ๆน่ารักดีอันนี้ ของโจเวียลมั้งในพารากอนอะมันน่าจะสัก495 บาทแต่ว่ามันลดเหลือสัก300อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือตอนที่มันลดเห็นว่ามันน่ารักดีเอาไว้รวบผมเหมือนเด็กนักเรียนเนาะ แต่จริงๆแล้วก็ไวเกินแล้วแต่ฉันชอบโอเคหมดแล้วของจุ๊บเดี๋ยวมียาทาเล็บค่ะของจิมมี่อะไรอีกปะคะ
นี่มีเครื่องสำอางอีกสองชิ้น อันนี้ค่ะเป็นแป้ง Cover Mark ค่ะแป้งฝุ่นนะคะก็คือแป้งฝุ่นจิ๊บอะจะหมดแล้ว
มันคล้ายๆรุ่นเขาปะ
คล้ายๆรุ่นจุ๊บของจุ๊บ600แต่ของจิ๊บ200กว่าบาทเป็น
มันเป็นกระปุกแบบเล็กๆกว่าเขาบอกว่า
เล็กกว่ายังไม่ได้แกะเลยอ่ะแกะให้หน่อย
เขาบอกว่าเนื้อมันจะหนากว่าหน่อยเขาคือรุ่น Finishing Powder SJQ
4Y2 สีเหลือง
มันจะเล็กกว่าของจูบอะค่ะที่จูบเคยเอามาให้ดูมันจะเป็นกับ
นี่แกะจริงๆเลยนะเนี่ย
แกะให้ดู
แกะกันเลยทีเดียว
เป็นกระปุกใหญ่ๆอะแต่ว่าอันนี้มันเป็นกระปุกเล็กๆเขาบอกว่าเนื้อมันจะหนากว่าหน่อยแต่ว่ามันอันนี้เขาชอบทาแป้งแบบหนาๆไงแบบโบกๆแบบ ผิวกระเบื้องเคลือบอะไรอย่างเงี้ยให้มันหนาๆเขาก็เลย
เหมือนตุ๊กตาอย่างเงี้ยค่ะชอบ
ไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ว่ามันจะแบบหนาอะไรเงี้ยมันคือมันจะเป็นสีนะคะคืออันนี้ยังไม่ได้เปิดข้างในมันก็จะมี
อืม อันนี้เป็นสีเหลืองเลยเป็นแป้งสีแบบ
แต่ไม่มีพัฟมาให้นะแต่ว่าอันนี้มีซิปก็คือมันจะมีรูให้รุ่นของซุปอะซื้อตลับมาไม่มีรูฉันต้องไปแบ่งใส่ตลับเล็กๆอันนี้มันเป็นสีแบบออกเห็นไหมไม่ค่อยชัดเป็นแบบสีเหลืองค่ะเป็นขาวเหลืองเนาะชื่อว่า
ขาวเหลืองๆไม่มี
Y2
ใช่
เนื้อก็ดีนะวันนั้นไปลองที่เคาน์เตอร์แต่พอดีซิปเขายังไม่ได้แกะเนาะ
ใช่ไม่ได้แกะ
เดี๋ยวไว้แบบ เขามาเดี๋ยวไว้เขาใช้แล้วเขาคงจะมาบอกว่าวันนี้เขาใช้อะไรเงี้ยหน้าตาเนียนเป็นยังไงบ้างแล้วก็ เนื้อเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าวันนั้นลองก็ดีนะเท่าไหร่นะ
แต่มันถูกมากเลยอ่ะ 250 30 กรัม
เยอะนะเนี่ย
มากอ่ะของจูรู้สึกว่าจะแค่40 กรัม600 กว่าบาทแต่ว่าเนื้อมันก็ต่างกันค่ะอันนั้นจะนุ่ม
เนื้อมันต่างกัน
อันนี้เนื้อมันจะหยาบนิดๆแต่ก็หนาแต่เขาชอบ
อันนี้มันจะหนากว่านิดนึงอะแต่ว่าก็ใช้เซ็ตรองพื้นอะไรธรรมดาได้สำหรับคนที่ต้องการแป้งที่ราคาไม่แพงเนาะ
อืม
อ่ะ
แล้วก็มีตัวนี้ Bronzing Powder Matte ยี่ห้อ Essence
Essence อันนี้ซื้อจากบนพารากอนมั้งมันจะเป็น bronzing
ชาชัน B10
แต่มันอันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
มากอะเท่าหน้า
เบอร์01 Natural
เออ
ก็คือเป็น bronzer มี shimmer ไหม
ไม่มีอันนี้ไม่มีมันนี้เป็น matte
เป็น matte เลยใช้ไปแล้วติสนึง
ถ้า shimmer มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็นรุ่นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะไว้ shading
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ 200 200อ่ะได้แบบใหญ่มากอ่ะก็คือแบบประมาณว่าใครอยากได้
ค่ะ 200 อันใหญ่มาก ลองไปหาดู
bronzer matte ที่ซุปเคยแนะนำไปก็จะเป็นของ Can Make ใช่ป่ะคะจะเป็นของญี่ปุ่นอันเล็กๆแต่ว่าอันนี้มันเป็นยี่ห้อของ รู้สึกจะเป็นเยอรมนีนะแต่ว่าเครื่องสำอางยี่ห้อนี้ Essence เนี่ยขายถูกมากเลยขายที่ B-Trend แล้วก็ขายที่ Loft อะไรประมาณเนี้ย Loft มีไหม
มีป่ะไม่มี
เอ๊ะ Loft ไม่มีผิดยี่ห้ออันนี้คือ B-Trend ค่ะก็คือนี่
แต่ B10 B10 แต่มันถูกมากเลยนะบางอย่างแบบอายแชโดว์แบบโอ้ยถูกแบบว่าถ้าใครที่แบบว่า
200
ต้องการเครื่องสำอางที่ไม่ได้แพงมากแล้วก็ราคาโอเคก็อันนี้
สีก็ดีนะก็คือมันไม่ได้เข้มเกินอะ
อืม
สำหรับคนที่ไม่อยากให้มัน
นี่ไงเขาไว้เฉด หน้าเล็ก
เข้มเกินมันเป็น bronzer ที่ออกสีแบบไม่ใช่น้ำตาลแดงอะค่ะเป็นน้ำตาลธรรมชาติ
น้ำตาลแทนอ่ะ
คือเอาไว้แบบ shading อะไรประมาณเนี้ยไปลองดูกันดูที่ B-Trend เนาะมีอะไรอีกไหม
มีอย่างสุดท้ายแล้วโหนี่ซื้อเยอะมากเลยนะช่วงนี้ช็อตเลยนะช็อตโอ้ยางมีสองอย่างอันนี้ก่อนนะให้อันนี้อ่ะบอกเขาหน่อย
อ๋อ <laughs> บอกเขาหน่อยวะ
บอกเขาหน่อย
อันนี้เป็นสเปรย์ค่ะสเปรย์จัดแต่งทรงผมตัวนี้ชื่อเคป Air Arrange
อันนี้เขาสั่งจากอินเทอร์เน็ต
Hair Spray เติร์ดมันจะเป็นแชมพูมันจะเป็นสเปรย์สำหรับยกโคนผมอันเนี้ยเห็นผมนางแบบปะ
สำหรับถ้าโคนผมรีบๆอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะแบบ
ทำให้โคนมันตั้งขึ้น
ยกโคนผมแบบประมาณว่าคุณไม่ต้องไปแบบ เป่าให้มันแบบตั้งอะไรอย่างเงี้ยคือฉีดไปตรงโคนผมแล้วผมก็แบบจะตั้งขึ้นมาดูมี volume เดี๋ยวให้จิ๊บสาธิต
รุ่นนี้เป็นรุ่นแพ็กเกจเก่าค่ะ ปัจจุบันมาเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วอย่างนี้นะ ก็เวลาจะใช้ใช่ไหมก็เขย่าสมมติโคนผมคุณฟีบใช่ปกติจะต้องแบบก้มหัวลงไปทำให้มันแบบวุ่นวายใช่ไหมก็แค่ยกอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่สมมติแบบรีบๆยกขึ้นยกขึ้น
ก็ฉีด
ฉีดปืดออกมา แล้วก็ปล่อยปล่อย เขาจะแบบ เคยเห็นโฆษณาของญี่ปุ่นอ่ะเขาจะแบบเหมือนกับว่ามีเม็ดน้ำเป็นเม็ดเม็ดแล้วก็ไปยกอยู่ที่โคนผมเนี่ยให้มันตั้งๆอย่างเงี้ยสำหรับคนที่
มันมีละอองน้ำ แล้วก็เอาเนี่ย
กลัวโคนผมฟีบเนี่ยเห็นปะมันก็จะตั้งๆขึ้นเป็นอย่างเนี้ย
นวัตกรรมนี่
เก๋ดีนะ เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ไหม 400 กว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิด
ประมาณ 400กว่าบาท
400 นิดๆ
ลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูนะคะชื่อว่า
เครป
Cape
hair spray Air Arrange
Cape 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 นะ Cape แล้วก็ Hair Spray Air Arrange
รุ่น Air Arrange
โอ้ย
โอ้ยโดนหน้าโอ้โทษทีโทษที
โดนนะ Air Arrange
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมดูคนนี่เก๋
มันก็จะตั้งๆอย่างเงี้ยแบบสาวญี่ปุ่นอ่ะแล้วมีอะไรอีก
โอเคอย่างสุดท้ายแล้วนี่อันนี้ค่ะเป็นที่ม้วนผมตัวใหม่ของเขาค่ะเป็นของ Vidal Sassoon ค่ะถามว่าได้ไม่ได้ยังไงวันนั้นไปเที่ยวงานบนพารากอนค่ะเป็นงานอิเล็กทรอนิกส์ที่เขากำลังลดอยู่นะคะแล้วเผอิญยี่ห้อเนี้ยเป็นยี่ห้อที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็คือปกติในห้างก็จะมีแค่Panasonic Versace แล้วก็ของ Remington แต่ว่าตัวนี้เป็นของ Vidal Sassoon ค่ะเป็นตัวใหม่นะคะก็คือเป็นแกนที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมปกติใช้28เซนอันนี้เป็น32ดียังไงขอเปิดหน่อย
32ก็สำหรับคนผมยาวนิดนึงอะเนาะจิ๊บเขาเริ่มผมยาวแล้ว
ก็คือที่จริงฝากถือหน่อยรุ่นนี้ของยี่ห้อนี้มันมีหลายรุ่นค่ะมันมีส่วนใหญ่เป็นสีทองแต่ว่าตัวนี้จะพิเศษก็คือมันเป็นสีแดงพิเศษยังไงนะคะมันแกนมันจะสั้นกว่านิดนึงแต่ข้อดีของเขาก็คือเขาสามารถชาร์จแบตแล้วเอาไปม้วนในรถได้
ในเวลาเร่งรีบ
เวลาเร่งรีบอย่างนี้ ก็คือหน้าตาที่ชาร์จแต่มันจะเป็นอันนี้อย่างเงี้ยค่ะก็คือเอาอันนี้มาใส่อย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วก็ชาร์จไฟบ้านใช่ป่ะเสร็จแล้วเวลาเอาไปข้างนอกเราก็ไปแค่นี้ไปม้วนม้วนม้วนในรถได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเอ้ยเก๋นะไม่เกะกะ
ไม่เกะกะแล้วเขาก็บอกว่าไอ้อันเนี้ยใช้ได้แบบว่าเก็บไฟได้ถึง2 ชั่วโมงเลยอะจนกว่าจะม้วนเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วถ้าอยู่บ้านนะเราชาร์จให้มันเต็มเราก็ใช้แต่อันนี้ก็ได้เพราะบางคนอ่ะมีปัญหาแบบถ้าสายมันยุ่งอ่ะแล้วแบบมาพันพันพันหน้าพันหลังอะไรอย่างเงี้ยมันจะโดนมือเอาไงก็คือแบบถ้าเกิดว่าอย่างนี้มันก็เป็นง่ายๆอ่ะมันก็เป็นอันๆไปเลย
ใช่นี่แล้วนี่ก็คือสายชาร์จที่เขาให้แยกมาอย่างเงี้ยค่ะ
เก๋นะ
ก็คือต่อที่ก้นอย่างเงี้ยก็ได้ยก
ก็จะได้ curl ใหญ่ๆนิดนึงเดี๋ยวไว้ให้จิ๊บมาทำ how to ให้ดู
อย่างนี้หรือว่า
ว่าใช้สิ่งนี้แล้วแบบม้วนอย่างไร
เสียบเข้าไปอย่างนี้อย่างนี้นี่เอง
ไว้มาทำ how to
ใช่อันนี้ยังไม่เคยทำ
เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
อันนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนเขาจำไม่ได้เขาลืมเขาซื้อแล้วเขาก็ลืมรู้สึกว่า
คนขายค่ะเป็น ชมยายจิ๊บว่าแบบ คุยพี่สวยกว่าแพนเค้กอีกอ่ะอินนี่ก็เลยบอกว่า
สวย ไม่ได้ซื้อเลยซื้อที่ฉันตัดสินใจซื้ออย่างรวดเร็ว
ซื้อเลยซื้อ ฉันตัดสินใจซื้อเพราะว่าคนขายแบบว่า
อ๋อ อันนี้มัน
พูดเพราะพูดดี
2,000 2,100หรือ2,190แล้วเขาลดให้10%เหลือ2,061บาท
บอกว่าพี่อ่ะเป๊ะมากอ่ะแบบสวยกว่าแพนเค้กอีกเสียงเหมือนชมพู่เสียงเหมือนชมพู่
เออซื้อเลย
ยังไงเสียงเหมือนชมพู่ยังไงแล้วก็บอกว่าไม่รู้แหละเพราะเขาชมฉันมาฉันก็เลยซื้อเลย
ถูก
สนใจ
ขึ้นไปซื้อคนเดียวด้วย คนนี้ปั่นจักรยานอยู่ฉันก็วิ่ง
ปั่นจักรยาน
ขึ้นไปซื้ออย่างรวดเร็วนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวของจูมีอะไรอีก
โอเคต่อไปอย่างสุดท้ายค่ะจะเป็นยาทาเล็บคงสังเกตกันแล้วอันนี้เป็นยาทาเล็บ
มานี่เขาเก็บให้
สีพาสเทลค่ะตัวนี้เป็นของ Face Shop จุ๊บจะลงใน Instagram กับในแฟนเพจแล้วก็คือทำให้เป็นแบบลายแบบสีลุ้งหรือว่าเป็นลายสกอตอะค่ะแต่ว่ามันทายากแหละเดี๋ยวจะมีวิดีโอทาที่เล็บจิ๊บให้ดูตอนท้ายแล้วกันเนาะก็คือหน้าตาเขาจะเป็นแบบ แย่งเนี้ย คือน่าจะเห็นกันในแฟนเพจแล้วก็คือจะเป็นเช็คของFace Shop ค่ะตัวนี้495ลดเหลือ400นิดๆ420มั้งข้างหลังมันก็จะมีวิธีทาให้ค่ะเป็นประมาณว่าทาไขว้ไปไขว้มานะแล้วก็ส่องมาได้ลายสกอตแต่ดิฉันทำแล้วมันก็ไม่สกอตเท่าไหร่อ่ะมันยากอ่ะจริงๆเนื้อมันใสมากแล้วมันต้องทาหลายรอบมันก็เลยยากอะไรเงี้ยแต่ว่าเห็นว่าสีมันน่ารักดี อย่างนี้ ก็เลยซื้อมา
มันมีกี่สีนะที่เคาน์เตอร์
มีสองสีมีสีพาสเทลกับสีที่มันดูเข้มๆหน่อยอ่ะแต่ว่าสีนี้มันดูน่ารักกว่าฉันก็เลยซื้อสีนี้
เหมือน Paddle Pop เลยเนาะ
เดี๋ยวทาที่เล็บจิ๊บให้ดูว่ายังไงเนาะก็มี3ขวดค่ะ แล้วก็จะมีตัวของอันนี้น่าจะเห็นในแฟนเพจเราเหมือนกันตรงนี้เป็น LA Color สีใหม่ค่ะ รู้สึกถูกใจกับยี่ห้อนี้นะรู้สึกว่าเวลาทาแล้วแบบเล็บมันอยู่นานขึ้นคือประมาณว่าอยู่ได้หลายวันขึ้นแล้วก็ปลายเล็บเนี่ยมันไม่หายไปอย่างรวดเร็วตัวนี้ชื่อว่าสี Moody Red น่าจะเห็นกันแล้วในแฟนเพจเป็นสีแดงค่ะซึ่งทาง่ายแนะนำตัวนี้ซื้อที่ ราคา 195 บาทที่ B-Trend บนสยามพารากอนเหมือนกัน
B10 B10 B Trend
อีกสีหนึ่งเป็น LA Color เหมือนกันค่ะตัวนี้เป็นสีน้ำเงินแต่ว่าตัวนี้จะมีวิงวิงด้วยนิดหน่อยแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ทาเนาะตัวนี้195 บาทเหมือนกันค่ะคือชอบเนื้อของรุ่นนี้เราก็เลยซื้อมาอีกอันนึงเป็นสีน้ำเงินอันนี้ซื้อบน B-Trend เหมือนกันบนพารากอนเนาะเดี๋ยวไว้ทาเราจะลงในแฟนเพจกับ Instagram ให้ดู ต่อไป
ยังไม่หมดเหรอนี่เธอ
เกือบ
ซื้อเยอะนะ
ยาทาเล็บเหมือนกันเดี๋ยวนี้ช่วงนี้บ้ายาทาเล็บอันนี้เดินไปตรงลีโดค่ะก็คือเป็นร้านยาทาเล็บเล็กๆแต่ว่าพี่เขาน่ารักดีแล้วเขาก็แนะนำดีอันนี้ได้สีฟ้านี้มาค่ะเขาบอกว่าเป็นชื่อ ยี่ห้อ Good Day เป็นของเกาหลีค่ะอันนี้สุก็ยังไม่ได้ลองทาเหมือนกันแต่ว่าอยากได้สีฟ้าอย่างนี้เป็นตอนที่ลองเนื้อให้ดูมันเป็นเนื้อใสๆคล้ายๆ LA Color ซึ่งดูง่ายก็เลยลองซื้อมาเดี๋ยวไว้ทาแล้วจะเอาลงแฟนเพจให้ดูนะตัวนี้100 เดียว ถูกมาก อีกอันหนึ่ง ที่ได้จากร้านที่ลีโดเหมือนกันตัวนี้ก็100 บาทเหมือนกัน ตัวนี้เป็นmagnetic nail polish ค่ะ ก็คือทาไปแล้วเอาแม่เหล็กด้านบนเนี่ย ไปเจาะอ่ะมันก็จะเป็นลายยาทาเล็บแม่เหล็กอ่ะที่แบบกำลังโด่งดังอ่ะ
กำลังฮิตใช่ไหม
แต่ว่ามันยี่ห้ออื่นๆมันจะแอบแพงอ่ะอันนี้เราซื้อมาลองเล่นก่อนนี้เป็นสีออกเทาๆอะค่ะ เดี๋ยวจะทาบนเล็บจิ๊บให้ดูเหมือนกัน อันนี้ราคา100 บาทเหมือนกันถูกมาก มีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดูว่าสีเป็นยังไงเนาะ แล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะ เป็น top coat ตัวใหม่ตัวนี้เป็น Revlon Super Top Speed ค่ะ top coat ตัวนี้ซื้อจากวัตสันราคา 109 บาทลดราคาแล้วซึ่งจูมีปัญหาก็คือ
9 บาทกำลังลดอยู่
top coat ตัวที่ทาอยู่มันแห้งยากแล้วทาแล้วรู้สึกว่ามันตัวใช้ของFace Shop อยู่รู้สึกว่ามันแห้งยากแล้วก็บางทีทาไปแล้วมันเป็นฟองอากาศขึ้นมา ซึ่งมันแบบบางทีไม่รู้มันเป็นจาก top coat หรือเปล่าเราก็เลยลองซื้อ top coat ตัวที่มันแห้งเร็วดูตัวนี้เขาเป็น Super Top Speed ค่ะ ก็เดี๋ยวลองใช้แล้วจะมาบอกว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับ Revlon นี่ผลิตภัณฑ์ยาทาเล็บเขาโอเคอยู่แล้วนะก็เลยลองซื้อตัวนี้มาใช้ดูยังไม่เคยใช้เหมือนกัน โอเคหมดแล้วค่ะสำหรับวิดีโอขี้เห่อหมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวจะลองทาเล็บจิ๊บให้ดูตรงท้ายวิดีโอค่ะ แล้วก็พวกยาทาเล็บพวกเนี้ยค่ะ เดี๋ยวใช้เราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีว่าเป็นยังไงเนาะ ถ้าใครอยากรู้ว่าไอเล็บอย่างเงี้ยทำยังไงอะไรประมาณเนี้ยซึ่งจุ๊บทำไม่ค่อยเก่งหรอกแล้วมันก็ยากมากด้วยก็เดี๋ยวไปเจอกันท้ายวิดีโอเลยเนาะอ่ะมีอะไรอีกไหม
โอเค ไม่มี
หมดแล้วค่ะ <laughs> สองคนหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมค่ะ
บายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อันนี้นะคะ แกะออกมาจากกล่องก็จะหน้าตาเยี่ยงนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น3ขวดอย่างนี้เนาะ นี่เดี๋ยวแกะให้ดู อันนี้คือเล็บของจิ๊บ ที่ยังไม่ได้ทาใดๆ อันนี้ไม่ได้กะว่าจะทาเก็บไว้นานเลยไม่ต้อง คือจริงๆเราต้องลง base coat นะคะ แต่ว่าของจิ๊บนี่พอดีเราคิดว่าเราจะทาแล้วเดี๋ยวลบก็เลยไม่ต้องลง base coat ก็ได้ เดี๋ยวดูว่าสีมันเป็นอย่างไร ก็เวลาทาก็เปิดมันเอาไว้ก่อนนะคะ3ขวด เพราะว่ามันต้องใช้3ขวด ถ้าเกิดว่า มานั่งเปิดตอนทาเนี่ยมันจะหงุดหงิดมาก เพราะว่า ต้องมาหมุนๆอะไรเงี้ย โอเค วิธีนะคะเราก็จะเริ่มจากสีอะไรก็ได้ก่อนค่ะ ฟูจะเริ่มจากสีเหลืองก่อนเนาะลงไปที่กลางเล็บ ปืด ต่อไปก็จะเป็นสีฟ้า น้องเขาบอกว่าไม่ต้องไปเครียดนะคะพี่เอาแบบอาร์ตอาร์ต ฉันก็เครียดมากค่ะแล้วทาโอ้ทำไมมันไม่ได้สักที เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าสีเขาอะมันบางมากเลยเนาะ อันนี้ที่ขอบเล็บยังเหลือจุ๊บจะใช้สีเหลือง โบกลงไป สองข้างเดี๋ยวเราค่อยมาลบขอบเล็บอีกทีนะ จะเห็นว่าสีบางมากเลยชั้นแรกแบบแทบไม่เห็นสีเลยเห็นปะก็คือเดี๋ยวจุ๊บจะปล่อยให้เขาแห้งแบบหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะลงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราลองนิ้วอื่นก่อน นิ้วอื่นจะเป็นสีอาจจะเป็นอันนี้ค่ะที่เป็นแม่เหล็ก เห็นไหมเอ่ย เติร์ดอันที่เป็นแม่เหล็ก ก็คือจะเป็นสีออกเทาๆเนาะเดี๋ยวลองให้ดูว่าเวลาทำมันเป็นยังไงคนขายเขาลองให้ดูนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ ยังไม่เคยทำด้วยตัวเอง อันนี้เราก็ ลงไปก่อนรอบหนึ่งเห็นในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าให้ลง2รอบอะเดี๋ยวเราลงรอบหนึ่งบางๆก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวรอมันแห้งก่อนแล้วค่อยลงรอบ2แล้วค่อยมาใช้แม่เหล็กโอเคต่อด้วยเล็บนี้เหมือนเดิม ก็คือจะเป็น จุ๊บจะใช้สีเดิมอะค่ะลงไปที่ที่เดิม ก็คือเหลืองก็คือจะลงไปตรงเหลืองที่เดิมก่อนยังไม่ไขว้อะเพราะว่าอยากให้สีมันชัดๆแล้วก็สีชมพู ก็จะลงไปตรงสีชมพู แล้วก็สีฟ้าเล็บเล็กนะเนี่ย อาจจะยากเล็กน้อยถ้าเกิดเป็นนิ้วก้อยเนี่ยจะยากมาก คือปัญหาอยู่ตรงไหนรู้ปะปัญหาอยู่ตรงที่ เวลาทามือซ้ายอ่ะคือฉันถนัดขวาใช่ไหมพอทาซ้ายปั๊บเนี่ยมันจะแบบ มันจะขยุกขยุย อันนี้คือสีเหลือง โอเคสีมันก็จะเข้มขึ้นมานิดนึงอะค่ะเป็นแบบแนวว่าฉันเป็นสองชั้นนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไขว้กันอีกที ไหนเรามาลองแม่เหล็กกันต่อ แม่เหล็กนี้เราก็จะ ทาลงไปเป็นชั้นที่สองค่ะ ขอเยอะหน่อย เราก็เอาแม่เหล็กไปจ่อ เขาบอกว่าให้ถือไว้สักพักอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดูสิเป็นไงบ้าง เห็นไหม มันก็จะขึ้นเป็นลายอย่างเงี้ย
ขึ้นเหมือนกันนะ
ขึ้น มันก็ดูมันแล้วแต่ว่าเราวางไอตัวแม่เหล็กนี้ยังไงอะเห็นไหม
อืมอ่ะเห็นแล้วนะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วก็คือจะขึ้นลายอย่างเงี้ยก็คือมันแล้วแต่ว่าเราวางไอตัวแม่เหล็กนี้ยังไงอะถ้าเกิดว่าเราวางแบบ เนี่ยหันมาดูแม่เหล็กหน่อย <laughs> สมมุติว่าเราวางอย่างนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งวางข้างๆก็เป็นอีกลายหนึ่งวางอย่างนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันดูแปลกดีเราก็เลยซื้อมาลองเล่นดูเห็นไหมคะมันขึ้นเป็นลายอย่างเงี้ยแต่จูคิดว่าเนื้อมันไม่หนามากนะเราน่าจะทาสักรอบสองก่อนแล้วค่อยใช้แม่เหล็กก็ได้อะก็คือทาสองโค้ดอะ ต่อไปลองเรนโบว์ต่อไป อันนี้พอได้แนวนี้แล้วใช่ปะเราก็จะไขว้ อันนี้ทำเป็นลายสกอต ที่เป็นไขว้ ก็คือจะไขว้ไปปืด เอ๊ะทำเล็บคนอื่นมันง่ายนะทำเล็บตัวเองมันยาก เราก็จะ ไขว้สีฟ้า แล้วก็สีชมพู ต่อไปก็จะเป็นสีเหลือง คือเนื้อเขาใสมากเลยอะแต่แบบมันก็จะทำให้มันแบบแห้งง่ายไง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอแห้งแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวลงอีกรอบหนึ่งมันจะได้ดูชัดขึ้น นี่ฉันแอบทำเลอะแล้วเนี่ย ปิ้ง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  เอาเป่าหน่อย เขาบอกว่าให้ดูเป็นอาร์ตนะคะทุกคน คนขายบอกว่าพี่อย่าไปซีเรียสนะคะให้ดูเป็นอาร์ตก็คือพี่ว่างพี่ก็นั่งทำไปอะไรประมาณเนี้ย นี่อาจจะเลอะขอบเล็บนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดกันอีกที โอเคเราก็จะลงทับไปรอบเดิมนี่ฉันทำ4รอบเลยนะไม่งั้นสีมันไม่ชัด ก็ทับไปที่สีเหลือง เหมือนเดิม ต่อไปก็จะเป็นสีฟ้า วันนั้นก็นั่งทำอย่างเงี้ย10 นิ้วเลยอะ คือแบบ นานมาก ไขว้ก็ไขว้ไขว้ไปไขว้มาอยู่นะ ต่อไปก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็เหลืองอยู่ตรงริมริม มันก็จะได้เยี่ยงนี้อ่ะ ซึ่งแบบอาจจะไม่แบบว่าสกอตอ่ะ <laughs> แต่ก็พอได้นะ เดี๋ยวพอมันแห้งแล้วมันจะดูแบบเป็นพาสเทลอย่างเงี้ย เธอเช็ดขอบเล็บหน่อยไหม ดูแบบน่ากลัวมาก เดี๋ยวเราก็จะทาเคลือบอีกทีค่ะ แล้วมันก็จะดูมันเงากว่านี้รอมันแห้ง ถ้าเกิดแห้งแล้วว่ามันจะดูเรียบกว่านี้นะ หลังจากประสบการณ์ที่ทำมา แต่ว่าทาแต่ละชั้นแบบให้มันบางๆหน่อยอะค่ะ มันจะได้แห้งง่ายๆ เยี่ยงนี้อะ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ขี้เหร่ปะเนี่ย ต้องไปฝึกอะเดี๋ยวไปฝึกก่อนนะเราจะแบบมาโชว์อีกทีตอนที่มันสวยๆแบบเหมือนมาโชว์เล็บอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย แบบ ได้มาไหมคือต้องดูไกลๆดูไกลๆจะสวย ไกลดูไกลสวยป่ะดูไกล กริ๊ง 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 พอดูใกล้ๆอาจจะแบบว่าอะไรกัน <laughs> โอเคค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจากไปพร้อมกับยาทาเล็บสีสวยๆพาสเทลนี้เลย ใครชอบนี่ไปลองดูกันได้ที่เคาน์เตอร์ของ Face Shop นะคะ ที่เคาน์เตอร์อื่นอาจจะไม่มี tester นะ แต่ว่าที่พารากอนนะเขายินดีแกะให้ลอง คือหมายถึงว่าเขามี tester อยู่แล้วเขายินดีมาลองสอนมาสอนอะไรอย่างเงี้ย บางทีไปเราไม่มี tester เราก็ไม่รู้ใช่ป่ะว่า texture ของยาทาเล็บหรือว่าสีมันเป็นยังไง แต่ว่าที่พารากอนเขามี tester ไปลองที่พารากอนน้องคนขาย work มากนิสัยดีน่ารัก แล้วก็ส่วนตัวนี้เดี๋ยวไว้ทาแล้วจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวแม่เหล็กชอบอ่ะง่าย แห้งง่ายแห้งยัง แล้วก็เป็นลายสวยงามด้วย ตรึน โอเคค่ะ จากไปพร้อมกับยาทาเล็บนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมค่ะ บ๊ายบาย
I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 모두 다 날 사랑해. 나는 beautiful girl. I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 모두 다 날 사랑해. 나는 beautiful.